หน้า draft คงเริ่มขึ้นเร็วๆนี้แหละ ค่อนข้างการันตีครับผม แล้วตอนนี้หน้า draft เริ่มขึ้นแล้วครับ LCK Season ครับ อยู่กับ Gen.G ในเกมที่ 1 นะ ตอนนี้ทั้ง 2 ทีมมีแต้ม 1 ทั้งคู่นะครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่งก็ผมหน้า draft แบนนะตอนนี้patch 25.06 แบนไวรัสก่อนเลย meta นี้คือยังคงคล้ายๆกับช่วง First Stand อยู่เหมือนเดิมนะ คาลิสตาวารัสสกาเนอร์นะครับ ซินเฉา วายนะครับ ทุกตัวเนี่ยมักจะเป็นตัวที่ถูกแบนอยู่แทบทุกครั้งไปครับ ที่เหลือก็จะเป็น Respect Ban เป็นบางตัวนาฟิริโดยเฉพาะนาฟิริค่อนข้างเก่งมากในปัจจุบันณตอนนี้นะครับ นาฟิริค่อนข้างเก่งมากๆเลย เพราะว่าการปรับออกมาเนี่ยทำให้ช่วงระยะเวลาในการข้ามคือนะครับ ไม่ตกเป็นเป้าหมาย ไม่ตกเป็นเป้าหมายของอะไรเลยสักอย่างหนึ่งนะครับ ตามภาษาอะไรอื่นเขาก็ใช้ว่าเป็น iframe นั่นเอง ไม่ตกเป็น target แถมสามารถข้ามตัวของขื่อได้ด้วย หรือว่าข้าม object ได้ เลยเป็นตัวที่ค่อนข้าง OP นะตอนนี้นะ เป็น Tier S เลย หลายคนพยายามจะหาวิธีการเคาน์เตอร์นาฟรีหลายทีแล้ว แต่สุดท้ายก็ยังไม่สำเร็จนะครับ ตัวที่พอจะเคาน์เตอร์ได้ก็คงจะมีตัวอย่างซินเฉาที่ดูจะเป็นไปได้มากที่สุด แต่ที่ผมเห็นก็ยังไม่ได้สำเร็จผลขนาดนั้นนะผมและแบนเซโจนี่ไปครับเพราะว่าเซโจนี่ first pick ดูเป็น choice ที่ legit มากๆสำหรับทางฝั่งของ T1 นะ กรณีที่ให้โอเนอร์เนี่ยเล่นตัวแปลกๆนะครับ แล้วเวนครับปล่อยออกมาให้ T1 ได้เล่นเลยนะโดแรนหยิบมาเป็น first pick ครับ เป็นค่อนข้างน่าสนใจมากๆนะว่าตอนนี้คือค่อนข้าง OP นะครับ เป็นมีการปรับในช่วงต้นเกมให้แข็งแกร่งมากขึ้น ดังนั้นเนี่ยเกวนจึงค่อนข้างเก่งมากๆในปัจจุบันนะตอนนี้ แล้วเกวนเนี่ยเป็นตัวที่ถ้าเก่งต้นเกมเนี่ย late game มันสามารถ snowball ได้ง่ายอยู่แล้วครับ เลยทำให้ตัวนี้มันไม่มีใครหยุดได้ครับ หยิบอาเซียกับสกาเนอร์ครับ เป็นตัวถนัดของโชวี่นะ ตัด Faker ด้วยเช่นกันครับ กันทีม comp scaling late game นะ ซินเฉานี่เปิดกว้างให้กับโอเนอร์ได้เล่นอยู่ครับ เป็น counter pick ตัวของสกาเนอร์นะ จะเล่นไหมครับ เพราะว่าตัวอย่างสกาเนอร์เนี่ยมันไม่ชอบซินเฉาเท่าไหร่ครับ เพราะว่ามันมีCrescent Guard ที่สามารถที่จะดีดฝั่งตรงข้ามออกมาได้แทบทุกเมื่อเลย ผมว่าคงเป็นซินเฉาครับ แล้วที่เจอกับอาเซียเนี่ย choice ค่อนข้างเยอะนะ เป็นโอริอาน่าไหมหรืออาริที่เป็นตัวหลักของ Faker นะครับ อาริก็พอได้หรือบลองอากาลิหรือทุกตัวเปิดมาเลยกาลิโอไซรัสนะครับเล่นได้หมดวิกเตอร์อีกตัวที่ผมคิดว่าดูจะเหมาะสมกับการชนกับอาเซีย เพราะว่า scaling late game ทั้งคู่ แถมสามารถที่จะยืนชนเลนไหวแล้วมาเป็นอารีครับ โอ้หยิบตัวที่ค่อนข้างเล่นยากแล้วเป็น combo ซินเฉาอารีครับ เป็นคู่หูดูโอที่ค่อนข้างเล่นได้ดีมากๆอยู่แล้วนะ ผู้สร้างชื่อครับ แล้วหยิบรัมโบ้ทันทีให้กับคีน ตัวที่เป็น comfort pick ปัจจุบันของคีนครับ ปัญหาคือตัวอย่าง Rumble ตัวอย่างเกวนเนี่ยไม่ได้ชอบ Rumble เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว เพราะว่า Rumble ค่อนข้างที่จะเก่งมากในช่วงต้นเกมนะครับ แถมเกวนไม่ค่อยชอบตัวต้นเกมแล้วนะครับอย่างเช่นตัวของเรตันแถมจังหวะ Hollow Mist เนี้ย ตัวของ Rumble มันเข้าระยะ Hollow Mist อยู่แล้วทำให้ไม่สามารถที่จะ break damage ได้ครับ ผมจึงมองว่าค่อนข้างที่จะเหมาะสมและ การที่หยิบมาเป็นกึ่งๆ counter pick แถมเล่น teamfight ได้ครับ combo กับสกาเนอร์ phase 2ครับก็แบนตัวของแอชไปนอติลุสไป ตัดแต่ตัวสำคัญครับ ตัดนอติลุสเพราะว่าตัดตัว setup นะ ตัว chain CC มหาศาลครับ โอ้แบนอีลิสด้วย อีลิส support ครับ แล้วตัดด้วยป๊อปปี้นะ เพราะว่าป๊อปปี้เป็น counter pick ของ T1 แบบเต็มประตูครับ ทีนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับรูเลอร์ว่าจะเล่นอะไรครับ เล่นเป็นเอสเรียลไหม ก็เล่นเป็น scaling ไปเลยครับ โอ้เอสเรียลดูค่อนข้างตอบโจทย์นะ สามารถที่จะหนีฝั่งตรงข้ามได้ด้วยครับ reposition ค่อนข้างง่าย หรือจะเป็นตัวของเซริ ก็พอได้นะเซริอาจจะเล่นยากนิดหนึ่งไคซาฟอร์จูน เป็นฟอร์จูนครับ เพราะฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็น comp ที่เข้าหาทีมของ Gen.G อยู่แล้วก็เลยหยิบฟอร์จูนมาเลยครับ set up bullet time ง่าย แถม combo กับเพื่อนง่ายด้วยครับ แต่ปัญหาคือจะเป็นแผงหลังขาตาย 2 ตัวนะ แล้วเป็นทีม comp front to back แบบตรงๆครับ ดังนั้นเนี่ยทางฝั่งของ Gen.G อ่ะ ค่อนข้างที่จะแอบกังวลในเรื่องของแผงหลังนะ ต้องการ sup tank นะครับ ผมว่าอาริสตาดูตอบโจทย์มากๆเลย กูมาหยิบจินมาครับ เล่นเป็นจินนะ จินนี่ครับอลิสตาอย่างที่บอกไว้นะ Gen.G อยากได้อลิสตามากครับ ปัญหาของยูโรคือจะหยิบตัวอะไรมาดีครับ ราคาดูตอบโจทย์เหมือนกัน ราคาค่อนข้างตอบโจทย์มากครับ หรือจะหยิบรอมมาเลยเอาไว้กัน skill ฝั่งตรงข้ามครับ ก็เอาไว้แพ็คหลัง ดูจะเหมาะสมเหมือนกันครับ อย่างที่มองไว้นะ ราคาสามารถเอาไปกับเพื่อนได้ครับผมค่อนข้างที่จะเก่งพอสมควรด้วยสำหรับณตอนนี้ แถมมันไปกับสการ์เนอร์ได้นะครับกันเพื่อนก็ดี ในหลาย T1 ครับ เอาจริงๆเนี่ยราคาไม่ค่อยชอบอลิสตานะ ผมแอบคิดว่าอลิสตาค่อนข้างแอบเคาน์เตอร์ราคาอยู่ระดับหนึ่งเหมือนกัน การที่เขาสามารถที่จะ headbutt มงออกไปได้นะครับ เลยคิดว่า T1 รอบนี้ lane phase ดูแข็งแรงกว่านะ อาจจะไว้เล่นบนไว้ครับ เพราะว่าเลนบนเนี่ยแอบเสียเปรียบต้นเกมเล็กน้อยนะครับ ตัวของโดรัน ถ้าป่าแวะไปสักครั้งหนึ่งได้ kill คีนกลับมาสักหนึ่งตัวหรือ 2 ตัวเนี่ย โมเมนตัมเกมมันจะเป็นทางฝั่งของ T1 เป็นที่เรียบร้อยครับต่อด้านบน ตัวเลนล่างอย่างที่เราเห็นนะ ผมว่ามันเป็นคู่ที่เจอกันประจำอยู่แล้วนะครับ แต่หยิบจินมาเนี่ย damage จะขาดนิดนึง ตอนนี้ T1 damage ค่อนข้างขาดครับผม คือ damage burst เล็งตัวใดตัวหนึ่งค่อนข้างแรงมาก แต่ damage ที่ ใช้คำว่าเอาไว้ใช้สำหรับ DPS ใน fight เนี่ยไม่มีนะครับ พอเข้าใจได้ว่าอาจจะไปชดเชยที่เกวนแทน แต่สุดท้ายแล้วเกวนก็เป็นตัว AP นั่นแหละครับ ไม่ใช่ AD Carry แต่อย่างใดนะ ครับผมทีมเราแพ้ Gen.G ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Summoner's Rift นะตอนนี้ คิดว่า คุณเป็นคู่ที่ใครหลายคนจับตามองครับ เริ่มเกมมาทีครับผมเกมที่1ครับ คู่นี้โดรันอัพสไลด์มาก่อนนะ ต้องการที่จะเช็คครับผม ปัญหาคือเหมือน Faker ไม่ได้อัพ charm มาเท่าที่ผมเห็นนะ อ้อมหลังไปแต่ไกลครับ แต่ยังมันจะไปรู้ตัวว่าผมโดนบีบให้ออกจากป่า red นะ โดนขโมยผัดป่าครับ เช็คเจอ ตัวของแคนยอนลงไปข้างล่างนะ กลายเป็นเสียจังหวะได้ข้อมูลเพิ่มเติมมาค่อนข้างเยอะพอสมควรครับ ทำให้รู้ว่าสุดท้ายแล้วแทนที่สกาเนอร์จะไปจบที่ด้านล่าง ไป pressure ด้านล่างต่อผมอาจจะจบที่ด้านบนแทนถ้าเล่น full clear ของเราค่อนข้างน่าสนใจนะ ตอนนี้ ฟอร์จูนยิงตัวเดียวเดียวไม่เก่งนะผม ให้แบบพอไหลมายกลอยไปหนึ่งชุดครับผมเสีย kill ทันทีครับนัดที่สี่กันตัวของรูเลอร์ไป ค่อนข้างเจ็บนะรูเลอร์ครับเสีย potion กับบิสกิตเลยทันทีครับ เพื่อที่จะประคองเลนต่อได้นะ แถมไม่มี heal ด้วยครับผมในขณะที่ คู่ล่างของ T1 ครับ แทบไม่เสียอะไรเลยครับ น่าจะหาจังหวะงัดใหม่อีกครั้งหนึ่ง headbutt มงหนึ่งครั้งเดลี่ฟูอิชเชนซีซีไป ถือว่าสวยงามบ้างครับ ได้ pressure ต่อยาวๆสัตว์ด้านล่างนะ โอ้แล้วโอเนอร์ครับ แวะมาไกลเหมือนกันนะ ทีน Flame Spitter ไปก่อนนะครับ แต่ว่าตัวเองไม่ได้เอาแฟชมานะ เอาตัวของโกสมาแทนแฟชมาซิปซิปเขาขอแค่ฮิตเดียวแล้วเรียบร้อยวิด Become Lightning เก็บไปอีกหนึ่ง kill โอ้ first blood ครับผมโอเนอร์ สวยงามมากครับ เปิดเกมค่อนข้างดีพอสมควรนะ เพราะว่าเสิร์ฟถูกตัวเสิร์ฟถูกเลนนะครับ ทำให้ซินเฉาสามารถเดินเกมได้เร็วขึ้นนะในเกมนี้ ดูโร่เดินแปลกๆอันเนี้ย โอ้โห แล้วเดินมาหลุดจังหวะพอดีมีคนรอรับอยู่แล้ว ดูโร่เสียอีกหนึ่งครับ ไม่มีพื้นที่ป่าแต่เดินเตะๆโดยไม่รู้เรื่องครับ ไม่รู้ว่าเครีหลุดตรงนั้นไปได้ยังไงนะ แต่น่าจะค่อยๆเดินเลาะวอร์ดไปครับ ไม่มีใครเห็นเลย แล้วเรียบร้อยครับโอเนอร์2 kill ตั้งแต่ช่วง early game แข็งแกร่งมากครับ item เร็วแน่นอน โอ้โห แล้วมากลางครับผม เปลี่ยนซีซีมหาศาลนะผมเพื่อดีวายมาแต่ว่ารอสปีดในจังหวะที่2ครับผม เอารีเซชันมา damage เหลือแค่นิดเดียวแต่ว่ามีคนบังไว้นั่นคือดูโรนเองฮิวเยอะพอสมควรนะผมแต่เหมือนจะยังไม่ตายนะ Faker ต้องการ kill นี้มากๆครับ แต่ว่าโชวี่คงรอดกลับไปได้ เร่งกดยากันให้ควักเลยโอ้โหโดรานหาเรื่องต่อครับผม โอ้ยแล้วเหมือนจะไม่ดีหรือเปล่าครับ เพราะว่ามีมาถึง2คนด้วยกันนะครับคีน จะเอาที่ไปที่เรียบร้อยแล้วแต่ว่าโดรานเหมือนจะไม่ไหวผมมีโอเนอร์ไว้ลงมาได้ไปก่อนอีกหนึ่งแต่อิมเพรวบได้อีกหนึ่ง Faker แวะลงมาแต่เหมือนจะหาจังหวะในการชาร์จแต่ชาร์จไปโดนโชวี่โชวี่เหมือนจะลงมาไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับขอแค่ฮิตเดียวแต่ว่า Faker ไหลตอนที Faker งัดมาอีกครั้งหนึ่งแล้วเรียบร้อยสปีดแต่ขาดได้อีกแค่นิดเดียวแล้วแฟดมาขอต่อ Faker เสียเองซะงั้นครับ กลายเป็นโอเนอร์ที่ยืนอย่างเหงาๆผมท่ามกลาง Gen.G 2คนด้านล่างฮะ ทั้งสองทีมกำลังโซนมังกรอยู่ครับผม Gen.G เปิดมังกรก่อน ผมว่ามุมนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ เรฟูอิด connect ไปมี Curtain Call แวะมาข้างหลังเพื่อดีวายเสิร์ฟออกมาแล้วโอ้ยกลายเป็นว่า Impale รูปได้2ครับโอเนอร์เหมือนจะไม่ไหวครับเคเซนการเหมือนจะไม่เพียงพอด้านหลังมี Faker มาถึงแผงหลังแล้วแต่ว่า damage ไม่มีเลยครับแต่ว่าโดรานยังคงอยู่โอโลมิสซิปซิปไปเรื่อยๆแล้วถึงแผงหลังไปที่เรียบร้อยแล้วตัวของ Guma รอดเหลือเพียงแค่แคนยอนกับทางฝั่งของคีนเท่านั้นเองโดนเผา Flame Spitter ตายไป Guma แวะมาแจมต่อผม Faker จะหาจังหวะในการ re-engage อีกครั้งหนึ่งเคเรียมันจะลึกไปนิดนึงโดนเผา Flame Spitter ตายด้วยเช่นกันเหลือแค่คีคนเดียวคีพยายามจะวิ่งหนีอยู่แต่ว่ามี Faker re-engage กลับมาอีกครั้งแล้วเรียบร้อยครับได้ไปหมดทั้งทีมเป็น ace จาก T1 โอ T1 เล่นดีมากครับใน fight นี้ ค่อยๆเล่นทีละอย่าง2อย่างครับเหมือน Gen.G จะจ่าย skill connect ไม่พร้อมกันนะ จากภาพที่เราเห็นครับ เนี่ยเดฟิดมาได้ก่อนที่แบบพอไลค่อนข้างสวยงามแล้ว เดี๋ยวพี่ใบผลักมาผม Impale รวบมาแต่ว่าส่งตำแหน่งไปไม่ค่อยถึงครับโอเนอร์กับเคเดียตายช้านะ มี Faker ไว้มาปัญหาคือ Faker damage น้อยมากครับ แต่ดีที่มีโดรานคอยเติมให้ได้อยู่แล้ว Guma ไปไล่ตัวของรูเลอร์ข้างหลัง ยอมรับตามตรงครับผมว่ารอบนี้ครับ T1 อาจจะมีจังหวะให้พลาดบ้างแต่ โดยรวมยังคงดีกว่า Gen.G ครับที่ ยืนตำแหน่งไม่เป็นตำแหน่งครับแล้วความเป็นฟอร์จูนเนี่ยถ้าเขาหลุดตำแหน่งแล้วคือเขาจบเลยนะ เรียบร้อยครับ fight นี้ clean สุดๆครับ คิวไปชงถูกตัวนั่นคือ Guma ค่อนข้างที่จะเล่นดีพอสมควรนะ โอ้โหแล้วแวะมาให้แบบพอไลท์หนึ่งทีครับผมโชวี่ flash Shifting Sands มาได้โล่เหมือนกันครับแต่ว่ามีคนรออยู่แล้วเรียบร้อยครับคือคอของ Guma เก็บ kill ไปได้ครับ ทางฝั่งของ Gen.G ที่เปิดมังกรอยู่ต้องเลี้ยวกลับมาทันทีแล้ว Faker จะลึกไปหรือเปล่าครับผม แต่แล้วยังคงมีอีก stack หนึ่งนะแต่ว่าน่าจะไม่มีจังหวะให้ fight ต่อครับ โอเนอร์เสียงมังกรแทนแต่โอเนอร์ไปตรงนั้นนั่นคือโดนมุมที่โดนรุมครับโอเนอร์ทำอะไรไม่รู้เหมือนกันโดน The Quickness มาเคเซนกาไม่ทำงานแล้วคีนะครับโซนด้านหลังค่อนข้างเยอะพอสมควรทางฝั่งของโดแรนครับแฟดไปงัดตัวของรูเลอร์ด้านหลังโดนโลถึงแผงลาโบเลยครับว่าสบายอย่างแน่นอนโดรานแวะด้านหลังต่อดิวโรโดนซิปซิปไปครับแคนยอนเจ็บพอสมควรแต่ว่าคีตอนนี้ damage เยอะมากเหลือเกินตอนที่4ยิงไป damage ไม่ออกเลยครับผมยิงปอกกระสุนไปอีกหนึ่งครั้งซิปซิปมาตัวของโดรานได้ kill แคนยอนอย่างแน่นอนครับ แล้วเรียบร้อยมังกรตัวนี้เป็นของ T1 แต่เรื่องที่จะไม่เอาต่อครับเพราะว่าไม่มีคนที่จะ call ต่อนั่นเอง PDP จะทางฝั่งของโชวี่ลงมาด้านล่างหลังจากเกิดอีกครั้งหนึ่งไหลไปหาตัวของคีแล้วแฟดมาชามติดคีบโอ Faker creep ตัวมาเริ่มเทิม ติดเฉยครับแบบนี้ จู่ๆก็ไปติด creep เขา โอ้โหข้างล่างนี่คือ set up ไดรอแล้ว แล้วมีการจ่ายตัวของ ซอนยาว่ากลาสไปครับ Stasis แต่ก็ไม่ไหวอยู่ดีนะ ทีเกอร์อำกาศที่เสียไปครับโดนบังคับใช้ทันที แต่เหมือน Gen.G ก็ไม่ชะล่าใจครับผมก็คือไปเอาตัวของดิเพอร์รอแล้วนะ ไม่ได้รีรอให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยต้องมาทำอะไรกับเขาต่อครับ เป็นการ cross play ครับผม ระหว่างตัวของมังกรแล้วก็ ดิเพอร์รครับ แต่อัตคารเกิดนะ T1 เหมือนจะฝืนเอาอัตคารต่อครับ เนี่ยฮะแต่ที่คีนอยู่ เหมือนจะรู้ตัวว่าผมว่ายังไง Gen.G น่าจะมาไม่ทันนะไม่มีโชวี่อยู่ แต่ว่าต้องแลกกับตัวของเทอร์เรตเลนกลางนะ คีนอยู่ด้านล่างเช่นกันนะผมเหมือนจะรู้ตัวแล้วว่าอัตคารโดนเอาอยู่ แต่ขอคอเทรดกลางคืนครับ เป็นการ macro play ของ Gen.G ที่ทำได้ดีกว่านะแลกกับอัตคารตัวนี้ไปดูจะไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่ครับเป็นอัตคารดอกไม้ ปอเลเซอร์ลงมาโดราพยจะได้อยู่แล้วเรียบร้อยเดอะเวิร์คคอนเน็กติดโอ้โหหายทันทีครับ damage ตัวรานตัวนี้เยอะมากๆนะ พร้อมกับเหมาดอกไม้ทั้งสวนนะ T1 ได้ไปหมดเลยโอ้โหแล้วหาเรื่องครับผมเคเรียโดนแกแอนทายมาอีกครั้งเดอะควิกเนสจ่ายขึ้นมาโดน charm ก็จริงครับแต่ว่าตอนนี้โอเนอร์มันจะลึกหรือเปล่าครับแฟนมาเคเซนกับเพื่อแลกตัวแคนยอนออกมาโดนอิมเพลล่าสุดกับไปคอเลเซอร์ลงมาโอเนอร์โดนแบ่งไฟเหมือนจะไม่ไหวโดรานอยู่กลางวงอยู่ซิบไปดีเดอร์เวิร์กมาโฮโลมิสโดนเผาจากฝั่งคีนเจ็บมากเหลือเกินครับบุเลตไทม์ใจออกมาเรียบร้อยหายทันทีทางฝั่งของโดราแต่มีเคเรียมาหม่งให้ก่อนโชวีโดน burst ไป Faker ได้ kill กลับมาคีนพยายามจะวิ่งตามต่อด้วยเฟนสปิเตอร์ของเขามี Guma คอยค้ำด้านหน้าเอาไว้แล้วพยายามจะหาจังหวะในการยิง ต้องวิ่งถอยยาวๆครับรูเลอร์ไล่ต่อมาด้วย double up แต่เหมือนจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับแล้วคเดนคอมาไล่ตัวที่หนึ่งอันที่สองไม่โดนนะผมแต่ว่ามี Faker แวะมาหาอีกครั้งหนึ่งคอยเติม damage ให้กับเพื่อนแล้วเบรกไปทันทีครับ Faker ได้ kill กลับคืนมา เป็น fight แรกกันไป3-3ครับถือว่าเสมอตัวนะทั้งสองทีมเลยแหน่น่ากลัวนะครับเคเรียนี่คือตัวเปิดที่น่ากลัวมากครับ เกแบบพอไลท์ไปไม่ชนนะขาดระยะอีกนิดเดียวครับ แต่เหมือนหมายว่ามือว่าจะเปิดต่ออันนี้คือมุมเดิมเดจาวูหรือเปล่า แล้วโอ้เฮบับพอไลท์ใส่ตัวโชวี่ก่อนแล้วโชวี่ตัวตำแหน่งทันทีครับคนนี้คอมาสวนต่อ Faker เก็บ kill ไม่ได้แคนยอนตัวอีกครั้งหนึ่งอิมเพลร่วมมาได้แค่ตัวเดียวแต่ปัญหาคือทำอะไรได้ครับทุกคนงัดอยู่ตรงนี้แคนยอนโดนโมงกลับมาบูเลตไทม์ไม่ก่อให้เกิดผลอะไรสักอย่างหนึ่งเลยลูเลอร์ต้องถอยกลับบ้านไปอย่างน่าเสียดายบรชอตอนนี้ถูกเปิดอย่างแน่นอนทางฝั่งของ T1 ตอนนี้ถือว่าอยู่ในจุดที่ค่อนข้างดีมากๆครับ ยีนรู้ตัวผมว่ายังไงคง last Baron ไม่ได้อย่างแน่นอนครับเลยเลือกที่จะไป เคลียร์ wave ล่างดีกว่า เราจะเป็นต้องปล่อยให้ผมวรชอตัวนี้ครับให้กับทางฝั่งของ T1 นะ damage ตอนนี้คือเวอร์มากๆครับ สิ่งที่ T1 ทำออกมาแล้วส่ง ให้ผู้เล่นคนอื่นนะผมไปเคลียร์ตัวของคีนแทนหรือเอามังกรแทนก็ได้ครับหลังจากนี้ โอ้จะโดน Electric Harpoon ไปครับ slow ค่อนข้างนานพอสมควรคอเลเซอร์เบรกเอาไว้ครับเคเรียปล่อยมือเลย มีดิโร่แวะมาด้วยครับเลยทำให้รู้ผลลัพธ์ว่าทำอะไรไปก็ทำอะไรไม่ได้ครับ แต่มังกรเกิดมา T1 เหมือนน่าจะไม่อยากปล่อยครับเป็นการ commit ตัวของโซพอยต์นะ ต้องการอีกตัวหนึ่งเพื่อให้เป็น3ตัวผมแล้วจะบีบไฟหน้าได้ในบอลชอตัวหน้าครับ เคเรียพยายามจะหาเรื่องต่ออีกครั้งหนึ่งแต่โหม่งไม่โดน แล้วมีโดรานแวะมาอาจจะลึกไปนิดหน่อยครับดีที่ไซด์ออกมาได้ Faker อ้อมล่างมาแต่ Faker มุมไม่ค่อยดีนะครับโดนแท็กเห็นตำแหน่งวอร์ดไปที่เรียบร้อยแล้วชามไปไม่โดนอะไรสักอย่างหนึ่งเลย สายเปรียสเปรียสออกมา โดนแบ่งตอนนี้เป็น fight 4 ต่อ 5ครับ Faker อยู่ข้างล่าง ข้างบนมีอยู่ 4 คนต้อง TP ขึ้นมาเพื่อซ้อนครับ แต่ทุกคนเข้าใจอยู่ว่า Faker ด้านล่าง แวะมาอีกครั้งหนึ่งสเปียร์ชัดมาชามโดนตัวของแคนยอนมาเหมือนโอเนอร์จะไม่ไหวครับผมเคเซนการ์ดจะออกมาแล้วน่าจะไม่รอดแต่ว่ามีเคเซนการ์ดที่คอยบล็อกเอาไว้อยู่เอ็มพูร์ดีวายแฟตมาถือว่าสวยงามเหลือเกินครับแคนยอนคำด้านหน้าไว้ Faker จะไขอยู่แต่ว่า Guma จากเคเดนคอมา damage ไม่ออกเลยแล้วก็ไม่ได้หนึ่งตัวเหมือนกันเคเดียถอยกลับมาก่อนครับ แล้วคีนอยากจะไล่ต่อแต่ว่าเหมือนจะลึกไปนิดนึงต้องถอยกลับดีกว่า T1 มาค่อนข้างบรรลุเป้าหมายแล้วเพราะว่าเขาอยากได้มังกรมากๆเลยตัวนี้โอ้โห ตอนนี้ Guma อยู่ข้างบนครับแล้วเอ็กแฟตรอแต่เหมือนมีคนโดนก่อนนะเพราะนั่นคือตัวของโอเนอร์ครับไม่ไหวแน่นอนแต่ว่าโชวีโดนเช่นกันนะพยายามจะหาตัวมุมโชวีอยู่อีคอเลเซอร์ลงมา Guma แช่ยาวๆบอกเลยก็ damage มันไม่แรงเลยแล้วเรียบร้อย Faker เข้ามาล้วงสองด้วย Spirit Rush คลิฟอิดมาเชนซีซีได้ก็จริงครับแต่รูเลอร์โดนล้วงอีกครั้งหนึ่งแฟตมายิงต่อเป็นทางฝั่งของ Guma ยังไม่ดีกว่าแล้วนัดที่4มาพล็อกแรงเหลือเกินครับเหลือแค่คีย์คนเดียวในที่ทางฝั่งของ Gen.G T1 พร้อมไหลต่อทันทีครับผมแล้วจังหวะจบบ้าอาจจะเกิดขึ้นแล้วก็ได้ครับหลังจากนี้ T1 ไหลยาวๆครับพร้อมกับ wave ที่มีตัวของวอยไม้อยู่ บอกเลยครับว่านี่คือฝันร้ายของ Gen.G ครับ แล้วไหลยาวๆน่าจะได้ใช้อย่างแน่นอนครับคีนไม่มีอีคอเลเซอร์อยู่ในมือแล้ว น่าต้องยอมปล่อยแน่นอนครับเดลิฟูอิดมาเชนซีซีได้อีกครั้งโอ้โหหายทันทีครับผม แล้วโดรานโอเซสมาเสิร์ฟ wave ให้เข้ากับตัวของ turret ครับ เกมแรกครับผม T1 สามารถเก็บชัยทางฝั่งของ Gen.G ไปได้ก่อนและนำไปก่อน1-0ครับ โอ้นี่คือศักยภาพที่ T1 ทำได้ครับค่อนข้างดีพอสมควรนะ ต้องยอมรับจริงๆครับว่าทำได้ดีมากๆเลย แล้วก็ตามครับผม เกม2ยังคงมีอยู่รอเจอเกม2กันดีกว่าครับ